อ๋อมาแล้ว เงียบกริบนะฮะ อ๋อเวลาวิบากเขาต้องไหลเขาไงเนาะ
ครับ
เนี่ยครับนะ โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ด้วยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ร้านช่างไม้นะครับวันนี้ก็จะพามาชมวิบากนะครับบล็อกร้อยซึ่งทำได้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวของเวฟเวฟร้อยนะครับนี่มาทำแบบทรงแบบคล้ายๆรถใหญ่เลยฮะนะเดี๋ยวไปเจอกับ ช่างไม้นะครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับช่างไม้
ครับ
นี่ครับวันนี้ก็ เป็นบล็อกร้อย
ครับบล็อกร้อยครับ
ตัวตัวคาบูใช่ไหมฮะ
คาบูครับ
เออเจ้าของรถนี่อยู่ที่ไหนนะครับ
ช่างแซมไม่อายครับ
ช่างแซมไม่อายอ๋อแต่ว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอยู่ทีมเดียวกัน
แซมมอเตอร์ ครับ ทีมเดียวกันครับ
อ๋อก็
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ๋อพี่ใหญ่
<laughs>
ตัวนี้ทำไมถึงเล่นบล็อกร้อยครับ พี่แซมเขาคิดยังไง
แบ่งกันไปคนรุ่น
อ๋อไปคนละรุ่น
ผมรุ่น นี่รุ่น
เพราะว่าเดี๋ยวจะชนกันอ๋อ ก็ตัวนี้ทำไมถึงถึงได้เล่นแบบตัวเขาเรียกว่าตัวอะไร ตัวยูบ็อก
อ๋อ มันใส่นี่ได้แล้วพี่
อ๋อมีกองใส่กองได้โอ้ข้อดีข้อดีนะฮะเนาะ
ครับ สวยด้วย
สวยด้วยนะครับคนนี้ก็ออกเป็นสีเหลือง
ครับ
สีเหลืองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น power code สีส้มมานะครับทุกคนแล้วก็อ่าตรงที่จะแปลกกว่าที่ดูที่มันดูล้ำสมัยนะฮะก็จะเป็นตัวเบาะ ตัวเบาะนี่คือช่างไม้ ทำยังไงกันครับ
เจ้าของสั่งมาเลยครับ ช่างแซมสั่งมาครับ
เจ้าของสั่งมา มันเป็นเบาะของอะไรฮะ
เบาะเวฟนะครับ เบาะเดิมทำ
อ๋อเบาะเดิมทำแต่เราต่อตรงนี้เหรอ
ไม่ต่อแน่เนี่ยครับ
อ๋อต่อข้างหน้า
ครับ
ต่อข้างหน้านี้มา โอ้ แล้วแล้วช่างไม้มองว่าไงมันดีไหมแบบนี้
ดีครับ ขับง่ายกว่าเดิม
ขับง่ายขับง่ายกว่าคันเขียวไหม
ง่ายกว่าครับไหลได้แล้วครับ
โอ้ง่ายกว่า เพราะมันไหลไหลไปตรงมันมีกาบตรงนี้นะครับเอาไว้หนีบเข้า
นี่นะครับได้ครับ เข้าโค้งง่ายครับ
เข้าโค้งง่ายดูทรงดูทรง อ๋อเวลาวิบากเขาต้องไหลเขาไงเนาะ
ครับ
เนี่ยครับนะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ชุดหน้าก็ใช้ของอะไรครับช่างไม้ครับ
ไทเกอร์เหมือนกันครับ
ไทเกอร์
ครับ กระบอกไทเกอร์
กระบอกไทเกอร์ก็
ปั๊มร้อยสิบ
ทำไมเขาถึงเล่นกระบอกไทเกอร์กัน แกนมันใหญ่หรือว่ามันลึกไง
น่าจะ น่าจะหนากว่า
อ๋อดีกว่าเนาะ
ครับ หนากว่าเวฟ
อืมแล้วก็ ชุดหน้าก็เป็นปั๊มเดิมนะครับไล่ขึ้นมาเป็นดิสนะฮะ แล้วก็ใส่คลัตช์มือคันนี้
ครับ
โอ้ยนิ่ม นี่นิ่มเลยเนี่ยฮะ
นิ่มอยู่เดิมๆกว่านิ่มอยู่นะ
โอเค อ๋อเดิมๆก็นิ่มเลย
ครับ
อันคันนั้นก็นิ่มนะ
นิ่ม
ทำทำยังไงทำไมถึงมันนิ่มแบบนี้อ่ะ
ต่อขานะครับ
อ๋อต่อขาเอาแล้วพวกสปริงล่ะสปริงแข็งเหมือนเดิมเลย
ครับ สปริงเหมือนเดิมนะสปริงแต่ง
เหมือนเดิมแต่ต่อขามันมันนิ่มจริงคันนั้นก็นิ่ม
ครับ ครับ
นะฮะ ก็มันต้องนิ่มเนาะขี่วิบาก
แม่นอินดูคนขับครับ
<laughs> ไม่งั้นนี่นิ้วล็อกนะครับ นะแล้วก็บล็อกตัวนี้เป็นบล็อกร้อยข้างในทำเครื่องอะไรไปบ้างครับช่างไว้
ตอนนี้ห้าเจ็ดชักห้าครับ
ห้าเจ็ดชักห้า
ครับ
ข้อเหวี่ยงอะไรฮะ
ข้อเหวี่ยงเดิมทำนะครับ
อ๋อเดิมทำ
ครับ
เนี่ยครับเป็นคาบูนะครับดูแลง่ายนะครับสองวาล์ว
สองแวว
ช่างไมค์จะไปสี่วาล์วไหม
อยากไปรอลูกพี่อยู่ครับรอ
อ๋อรอรองบประมาณ
รออันเสียแซมครับครับ
อ๋อรอ มันมันช่างไมค์ลองยังว่าสองวาล์วสี่วาล์วมันต่างกันเยอะไหม
อยากลองอยู่นะครับ
อยากลอง
อยากลองสีแววอยู่
อ๋อยังไม่ได้ลองเนาะ อันนี้สองวาล์วสองวาล์วมันจะโล่งๆไงเนาะ
ครับ
โอเคแล้วก็ชุดไฟครับ
นี่ไฟเดิมเลยครับ
ชุดไฟเดิมเลย
ครับ
นะฮะเดิมโอเคมาท่อท่อก็ค่ายเดิมเลยครับตรงนี้
ครับ
เป็น พี เอ็ม เค แต่ปลายนี่ใหญ่นะเนี่ย
อืม
คอเดิน อ๋อเดินตามไซส์ลูกนะเท่าไหร่ประมาณ
ครับตามไซส์ลูกครับ
ประมาณ
เจ้าของชอบปากใหญ่
ยี่ประมาณเท่าไหร่ครับยี่สิบแปดเหรอ
ตาย ไหนครับ
สามสิบประมาณประมาณเนาะชุดนี้ก็ใช้ของอะไรครับ
โซนิกนะครับ
โซนิกเจ้าของมาครับไม่ใช่มั้งว่ามา โซนิกมาข้างหลัง อาร์มวานเหรอครับว่าอาร์มอะไรอ่ะ
อาร์มกับโซนิกครับ
อันนี้อาร์มโซ
อาร์มโซครับ
อ๋ออาร์มโซ อ๋อตัวนี้เป็นวิบากเต็มตัว ก็ใส่ยางบ้างเรียบร้อยนะครับข้างข้างหน้าใช้ขอบเท่าไหร่นะสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งจุดหกใช่ไหม
นี่ก็หนึ่งหกนะครับ
ข้างหลังเป็นสิบเท่าไหร่ครับ
สิบหกครับ
สิบหก นะครับ เฮ้ยลื่นเนี่ย โอ้โหแล้วก็โช้คหลังเป็น โอ เค ดี
โอเคดี
นะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ สามเจ็ดศูนย์ โอเคมีอะไรที่เพิ่มเติมไหมฮะ เบาะนี่เปิดยังไงช่างใหม่ เปิดไม่ได้เหรอ
เปิดยากเลยครับเหมือนมันยึดแน่มันตัวครับ
อ๋อ
แต่
อ๋อได้นิดหน่อยนี่นี่ได้นิดหน่อยกองอยู่ข้างในนะครับเป็นกอง
แง้มๆดูได้ ได้หน่อย
เขาเรียกว่าอะไรนะกองนะครับ
กองเพชรอ่ะ
กองเห็ดฮะ อยู่ข้างในใส่ได้แล้วก็ถังน้ำมันตรงนี้โอเค เปิดได้ประมาณนี้นะฮะ นี่ล็อกเรียบร้อย แล้วฝั่งนี้ก็เป็นสเตอร์สเตอร์เท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบสี่สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้านี่คันเกียร์ดามแบบนี้เลยครับอันนี้แบบ ให้กระแทกเลยนะโอ้โหกระแทกแรงนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ทรงสวยนะครับถือว่าทรงสวยมากโอเค ดูจัดทรง จิตจาดครับมาขอขอฟังเสียงเครื่องหน่อยฮะ <laughs> โอ้เริ่มมืดแล้วนะฮะเริ่มมืดแล้ว ได้ไหม
โอ้นะไปปีเถอะเบ้ย
อ๋อมาแล้ว เงียบกริบนะฮะ นี่ใส่ออกเทน
ครับ
ผมก็เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลโชว์หน่อยครับ
ไปเลยพี่เบิ้ลเลย
เอาเบิ้ลอีกแล้ว <laughs> ตัดไหมเนี่ยตัด
มาเลยครับ
ไม่ตัดอันนี้ไม่ตัด โอ้ติดมือละ โอ้ ประมาณนี้ครับปิดปิดได้เลย โอเคอ้าว ก็เมื่อกี้ก็ฟังเสียงไปครับเบิ้ลติดมือมากครับแล้วก็แน่นแน่นค่อนข้างที่จะแน่น ถ้าเป็นคนธรรมดาผมผมขี่นี่มัน น่าจะกินตรงเนี้ย
ครับ
คันเร่งแบบนี้นะโอ้โหมันตึงฮะยิ่งรถ
<laughs>
รถแรงไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบเสมอไปมันก็เวลาการขี่มันก็เหนื่อยเนาะ
แม่นครับ ครับ
นะฮะก็คันนี้ช่างไมค์ประเมินราคาหน่อยครับประมาณเท่าไหร่ถ้าคนสนใจอะไรประมาณเนี้ยฮะ ที่อยากจะทำ
ทั้งคันเลยครับ
ใช่ครับ
ประมาณสามหมื่นปลายสี่หมื่นแล้วแต่แล้วแต่ของ
สี่หมื่น สามหมื่นสี่หมื่น แล้วแต่ของเพราะว่า
<laughs> แม่น อยู่ที่ของนะครับ
รถ รถพวกนี้เข้าเข้าออกออก
ครับ
อะไรนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็คันนี้ได้รางวัลอะไรมาบ้างฮะ
ล่าสุด แม่นวะ
ได้ที่อะไรนะ
ที่หนึ่งที่หนึ่งมือใหม่
ที่หนึ่งมือใหม่
แล้วก็ที่ไหนวะไหนวะ อืมกับที่สาม
อ๋อที่สามโอ้
ที่สามทั่วไป
โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมีแข่งที่ไหนเชียงรายสิบเจ็ดเหรอ
ครับแม่อ้อ
ได้ไปไหม
ไปอยู่ครับ
อ๋อไปอยู่ก็จะไปแข่งกี่คัน
น่าจะสามคันครับ
สามคัน
มีบางลงบางลมกันครับ
อ๋อบางลมอีกคันหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับดูสไตล์เว็บร้อยนะครับใครที่ ชอบสายวิบากนะครับตอนนี้วิบากค่อนข้างที่มาแรงเนาะหน้าฝนหน้าหนาวนี่
ครับ
คนไปขี่เยอะเหมือนกันนะครับนะ ก็ใครที่ชอบแบบว่ามีรถเก่าๆอยู่ในบ้านจะมาทำก็ทำได้นะครับก็เดี๋ยวติดผมจะทิ้งไว้นะครับถ้าใครอยากอยู่แถวนี้มาทำกับช่างไม้นะครับนะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณช่างไม้มากนะครับนะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ